มาดูสภาพเศรษฐกิจโดยรวมกันบ้างนะคะสำนักงานเศรษฐกิจการคลังประเมินเศรษฐกิจไทยว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว หลังการเมืองมีความชัดเจนค่ะคาดว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยจะขยายตัวได้ถึงร้อยละ สองจุดหก ค่ะ นายสมชัยสัจพงศ์นะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยเรื่องนี้โดยบอกว่าเศรษฐกิจไทยในเดือนเมษายนยังคงหดตัวเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่เริ่มมีสัญญาณทรงตัวจากเดือนก่อนหน้าโดยการลงทุนและการบริโภคยังคงหดตัวจากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและการเมืองที่ยังไม่มีความแน่นอนขณะที่ภาคท่องเที่ยวเริ่มมีสัญญาณปรับตัวดีขึ้นเล็กน้อยค่ะ
ทุกด้าน ไม่ว่าด้านอุปสงค์อุปทาน มีเด่นอยู่อันเดียวคือเสถียรภาพเศรษฐกิจ ไม่ว่าอัตราการว่างงาน อัตราเงินเฟ้อ ค่าเงินบาท ทุนสำรองตราต่างประเทศ หนี้สาธารณะ นี่คือจุดเด่นของเศรษฐกิจไทยมาโดยตลอดในช่วงที่เรามีความหวังทางเศรษฐกิจน้อย
อย่างไรก็ตามค่ะหลังสถานการณ์การเมืองและแนวทางในการดำเนินนโยบายต่างๆมีความชัดเจนมากขึ้นในเดือนพฤษภาคมนะคะรวมทั้งจะมีการกระตุ้นการบริโภคจากการจ่ายเงินรับจำนำข้าวให้กับชาวนากว่า เก้าหมื่น ล้านบาทก็เชื่อว่าอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี ไตรมาสสองจะกลับมาเป็นบวกและเศรษฐกิจไทยในปีนี้ก็จะขยายตัวได้ร้อยละ สองจุดหก ตามที่ได้คาดการไว้ค่ะก็เป็นการประเมินจากทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง